สิบนาทีลงเมื่อคืนนี้
สวัสดีครับเอฟน้อยนะครับ ตอนนี้เอฟน้อยอยู่ศาลากลางน้ำ
เออบ้าน
นี่มัน
นี่บ้านบ้านพักของแพรวพราวนะครับ
พัก ครับ
นี่ข้างหลังเป็นออฟฟิศของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังเฮ็ดใหม่ครับ
ของของหัวหน้าแล้วมันบอก
ของของหัวหน้าน้ำกันเลยครับอ๋อ
เรียนจะเป็นเป็นสำนักงานเป็นอะไรเป็น
สำนักงานรับรอง
ออฟฟิศใหม่
ออฟฟิศใหม่ครับ อันนี้อยู่กับครูปุ๊
พาอีแก่มาซ้อมเต้นเป็นคนขับระบบเป็นคนขับรถ
มองไม่เห็นเลย
มาเห็นย้อนแสง
ตอนแสงอ่ะเออ
อืมนี่ครับอยู่กับครูปุ๊ครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็อยู่กับอีแขน้ำอีทางแกเออแม่บ้านตัว
ข้างหลังผู้ใด แม่บ้านแม่บ้าน กำลัง กำลังดูแลศาลา
ระบบเป็นแม่บ้านแม่บ้านสิขาหมาตอนนี้
แม่บ้าน เออเพื่อเป็นแม่บ้านตัวเอื้อยเล่า
อันนี้อันนี้ออฟฟิศส่วนตัวป่ะครับ
ออฟฟิศส่วนโตค่ะ
มัน
เออ
ถ้าต้องปัดกวาดเพราะ
หย่อนแสง
เธอต้องหันมาทางผิด
ว่า เขาจะได้นั่งกินข้าวมื้อแลง
อื
แบบดื่ม
ใส่แสงอยู่ทางไหนเอาแสงก่อนเถอะเธอ
ม กำลังหมุนหมุนหาเสียงอยู่นี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งหมุนเบิร์ดเลยโอ้ยเวียนหัว
<laughs> ทางไหนทางไหน <laughs> เอานี่
เออเอา โอลาฟ
อันนี้ถึงหน่อยรีวิวออฟฟิศเจ้าของเลยนี่ไหม
โอลาฟ เออ
ไป
แล้วกูตายใจเองไป
โอ้หมาไหม
ลูกบักห่าเนี่ย
<laughs> โอ้บรรยากาศ
กวาดออฟฟิศอยู่ว่าจะได้ดิ่งกิ้ง
เออมาแรงบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวทำบนเอาพัดลมมาติดเนาะ
ไม่ไปนะไม่ไปนะ
ตอนนี้เราเอาพัดลมมาติดมันก็จะแบบจะชำเพราะนั่งกินเอาไว้เอาไว้นั่งกินเอารับบรรยากาศยังบางคืนอยู่มองนี่ก็คือแบบว่าตรงนี้ก็จะมีไฟเปิด
บรรยากาศดีแห้งเย็นแห้ง
อืมสุดยอดเลยครับ
พยายามอย่าแพนกล่อง
เดี๋ยวทำ
ทุ่งนา
ไปมันเวียนหัว
เดี๋ยวถ้าออฟฟิศอันแล้วก่อนแต่สิมันก็จะมีไฟมันยังแบบสำเร็จเพื่อสิลาดปูนลงมามันอาจจะทั่วอยู่มองข้างล่างนี่แหละ
อ๋อแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเฮ็ดทางขึ้นตรงนี้อีกแล้วแม่นบ่เพราะว่าอันนี้
ทำ ที่จริงน่ะที่อาจจะไปทางขืนเพราะว่ามันมีหนทางเข้าตรงนู้นใช่ไหม
อืม
มันมีหนทางเข้าบางคุณปกติโลเขาพูดเลยก็คือจอหน้าบ้านเลยนะ
เห็นอยู่เนาะ
อืม
ไอ้เพิ่มเสียงอันจอกัน
เอออ่า
ดีมันดีนะมันไม่มีห้อยน้ำตานะ
เออ จุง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 อันนี้โอลาฟนะจ๊ะนี่อันนี้
อืม
อ้วนคักตอนนี้
หมาของน้องเพิง แต่กสิหัวโหลนเนี่ยเด้อเพราะว่ามันเป็นหมาสายพันธุ์สัตว์ประหลาดกสิคือเจ้าของอะไรพี่น้อง
เป็นหยัง
มันจะคิตตี้
อืม เอา
เปียมานี่สิ
ใส่เปรี้ยว
เอาหอมมันมากัดเธอสินี่
อ๋อใส่ไม่ใส่
มันอยู่อันนู้น
อ๋อ มันอยู่สามเต็น
ครูปุ๊ซ้อมเป็นยังไงครับมื้อนี้
โอเค ตอนนี้ลงคาสาไปเรียบร้อยแล้วอ่า
อืม
โดยความที่ว่าเขาเก็บรายละเอียดท่าเต้นเต้นไล่จังใดนู่นนี่นั่นเพราะว่าหยังฝ้าวเฮ็ดให้มันแล้วครูอาเพิ่นกำลังสิลงเพิ่นกำลังสิมาเฮาต้องฝ้าวเฮ็ดให้แล้วเดี๋ยวเด็กน้อยสิไปนัดกับครูอาร์ตแม่นบ่
แมนเพราะก็จะเป็นอันเป็นท่าโชว์ของอาจารย์โรเป็นโชว์
อืม ชาของครูอาร์ตจะเป็นโชว์ซึ่ง
อันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นคอนเสิร์ตเขาจะลงลงคนละแนว
แม่ของผมเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตคนละแนวสลับกันน่ะนะครับก็เลยนี่แหละ ของพึ่งล่ะ
เป็นกะหรี่
<laughs>
ผึ้งน้อยเพิ่งไปจัดชุดมาใหม่เมื่อวานนี่โอ้มีแต่สวยๆเลย
เอ อหมดไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่
ก็ หมดไปสองแสนกว่าบาทก็ได้
เออ
เออ
อยู่
คนจะแข่งล่วงอยู่บ่
หัวหน้ามืดพุ่นแล้ว หน้ามืด
บรรยากาศ
หน้ามืดเลยบัดเตียโอ้
พุลคาว่านี่อืม ปิวเวิร์เบาวับบาทหนึ่ง
เอออู้แต่บรรยากาศดีมากเลยว่ะ
ดีถ้าตอนหัวค่ำน่ะเย็นมันจะเย็นมากเพราะว่าเปิดไฟแดนบอลตะกี้มันจะเอาไฟเทคมาหอยข้างบน
เออ
บนได้เมาเหล่าเด้เมาไฟ
อ๋อ
อู้แต่บรรยากาศดีบรรยากาศดีมาก
จะยุ่งหลาย ยุ่งมียุ่งมานี่ <laughs> น้ำ
บ่บ่ค่อยมีบ่ค่อยมี
บรรยากาศดีมากยอมรับว่า
กลางคืนตัวนี้จะไม่ค่อยมียุง
อืม
บรรยากาศดียอมรับเลยว่าบรรยากาศ
เพราะว่าเพราะลมลมจะพัดตลอดอยู่ลมลมจะพัดแบบตลอดเลย
อันนี้เป็นหม้องหลังบ้านนะครับ ย่างจากหลังบ้านมา
สามีสองลูกปูเลี้ยงป่าได้หนึ่ง
โอ้ บ่ครับเลี้ยงปลาบ่ตัวนี้
เลี้ยงป่าไปทั้งสองเลย
โอ้ตัวนี้ก็มีปลา
มันแต่ว่าบริวารปุ๋ยว่าอย่างมันกินนี่บริวารเขาอย่างมันกินนี่มันแต่มันกินปล่อยมันกินตามธรรมชาติเลี้ยงป่าธรรมชาติแหม
อ๋อครับ
ไปเราไปดู สำนักงานคราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสำนักงานนะครับว่าสำนักงานเป็นยังไงไปคุณเอฟพาไป
เออบ่ ไปไปไป นี่ครับออฟฟิศใหม่ของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ คุณแพรวพราวนะครับอยู่หลังบ้านเพิ่น ทางเขาที่อยู่ทางพุ่นครับย่างเข้ามานี่ ตัวนี้มันติดกำแพงครับ โอ้กำลังก่อสร้าง อืม งามงามครับ อันนี้หลังบ้านครับตรงนี้จะเป็นหม่อง ซ้อมเต้นหม่องโรงรถเก่าครับโรงรถใหม่ก็กำลังสร้าง ที่ผึ้งน้อยรีวิวไป
แต่ว่าจะพูดถึงอยู่ตอนนั้นตรง เปลี่ยนไฟ ที่มองแก้
เนี่ย
ก็ต้องไปช่วงว่าง
ข้างหลังเป็น ทุ่งนายาวเลยครับพุ่น
กลางฤดูกาลแน่
สวนยาง
อาจจะคอนเสิร์ตเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยกลางฤดูกาล
ต้องเก็บไว้
ตามหมอลำมูเลยจ้ะหมอลำมูก็ทำแบบนี้ค่ะ
ปีที่แล้วเราเปลี่ยนอยู่บ่
เปลี่ยนแต่ฉันฉันฉันแล้วแต่เพลงฉันเปลี่ยนไปจนแล้วแต่คนสุด
อ๋อแล้วแต่คนแล้วแต่เพลง
โอ้เบิ่งบรรยากาศครับ
ถ้าสมมติว่าผู้ใดว่ามากปุ๊บอะโอเคถ้ามันกระแสมาให้อีหลีก็ต้องเปลี่ยนจังซี่อ่าโอเค
แม่ก็ต้องเปลี่ยนแม่ แต่ว่าเพลงสมัครลองอีกแล้วแต่ว่าบุมีอาจจะบุมีท่าอาจจะใส่สเต็ปจอนท่าอะไรอะไรเข้าไปซื้อ ไม่ได้อีกเลยนะวันนี้
มาเบิ่งข้างในครับกว้างขวาง
ทางกล้วยว่าออกทีวีว่าทางกล้วย กำลังถ่ายรูปออกออกโทรทัศน์อยู่ในหนึ่งช่องไหนครับนี่
<laughs> ช่องเอฟน้อยครับเอฟน้อย โอ้สูงไง นี่ครับมาเบิ่งข้างในกัน เป็นโครงสร้างเป็นตัวยูนะครับ ฟืบ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้า ถ่ายจากข้างหน้ามา ทางเขาอยู่หม้องนี้นะครับ เขาทางข้างบ้านเขามา คนก็สิเห็นหลายๆคลิปหลายๆคลิปเขาก็สิรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ เอฟน้อยมาให้เบิ่งอีกนะครับ นี่ข้างหน้า โอ้งาม เนี่ยครับ เป็นตัวยูอย่างนี้ปึ๊บโค้งมานี่ มีพื้นที่ข้างๆอีกนิดนึง สูงโปร่งดีครับ ใหญ่ดี โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เอฟน้อยนำเด้อครับ ที่เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งอีกนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย